บอลอยู่ไหนลูกเอาบอกกับมี่สิมาบอลอยู่ไหน ไหนบอลน่ะลูก ไหนบอล ไหนบอลอยู่ไหน เออเขี่ยไปเออเขี่ยไปเออเออเฝ้าก่อนดิ ให้มามีช่วย เด้อ อืม ให้มามีช่วย ทำไมบอลมันไปอยู่ใต้เก้าอี้ได้อะเล่นยังไงอะ ฮะหนูเล่นยังไง ฮัลโหล ไหน พร้อมยัง One two three get it.
เรนเจอร์ โอเค โอเค
โอ้ย ปึกไอ้ปึก ไหนบอลอยู่ไหน ไหนบอลอยู่ไหนลูกไหนหาสิ บอลอยู่ไหนลูกเอาบอกกับมี่สิมาบอลอยู่ไหน ไหนบอลน่ะลูก ไหนบอล ไหนบอลอยู่ไหนโอ้ยสงสัยอะไรอ่ะลูกก็บอกกับมี่ก่อนสิว่าอยู่ไหนอ่ะบอลน่ะ ไหนส่องดูสิลูกเห็นไหม ไหนมีอยู่ไหนอ่ะหาสิ น้องบอกกับมี่ก่อนอยู่ไหนโอ้ย ตรงไหนตรงนั้นเหรอ ไหน เอออยู่นั้นอยู่นั้นอยู่นั้นเอออยู่นั้นเออเอา ก็ออกมาก่อน ออกมาก่อนเดี๋ยวมี่เอาให้ ไหนบอลอยู่ไหนโอ้ยอยู่นี่อยู่นี่โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่เออ เออไปไปเดี๋ยวมี่เอาให้ไป เออเดี๋ยวมี่เอาให้ถอยก่อนถอยก่อน หนูก็ถอยก่อนสิลูกอัพ sit down ก่อน sit down ก่อน เออไม่รู้แล้วลูกอะเราไปสิตรงนั้นไม่จะออกให้ยังไง ฮะ จะออกให้ได้ยังไงหนูชื่อตรงนั้นน่ะ ลูก โอ้ย เออเออเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้ ได้บอลแล้วนะคะ นี่นะคะอยู่ใต้โซฟา มีแต่ขน ดูหน้าดูหน้า เอาทำไงก่อนลูกติดดาวยัง เออที่มีของ